ประตูแห่งโอกาสที่จะพาคุณเข้าสู่วงการซีรีส์วายได้เปิดขึ้นแล้ว ตรงนี้เตรียมตัวให้ดี เปิดใจพร้อมรับสิ่งใหม่ที่คุณอาจไม่เคยเข้าใจ ในวงการของเรามาก่อน
ไม่ได้มีแค่หมอ วิศวะ นิเทศ หรือสถาปัตย์
เพราะในวงการนี้หน้าตามาเป็นที่สองแต่ฝีมือต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง
การันตีด้วยการร่วมงานของคู่จิ้นระดับตำนานมากกว่า สิบห้า ชีวิต
ทุ่มทุนสร้างมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ฉายทุกแพลตฟอร์ม ทั้งฟรีทีวีและออนไลน์
แต่คุณก็ต้องพร้อมแลกแล้วคุณจะรู้ว่ามันคุ้มค่าขนาดไหนที่ได้มัน
ตัดสินใจให้ดี แต่ถ้ามั่นใจก็เข้ามา มาเป็นส่วนหนึ่งในโลกเดียวกับพวกเรา
แต่วงการนี้ก็เป็นเพียงแค่ก้าวแรก ถ้าคุณกล้าที่จะเข้ามา
วงการวายไม่เคยปิดกั้น ขอเพียงคุณมีฝัน แม้ว่าจะรูปร่างแบบไหนก็ตาม
วงการนี้เราอยู่กันแบบครอบครัว
มากกว่าคู่จิ้นก็คือการได้เพื่อนสนิทที่รู้ใจ
ไม่ว่าคุณจะล้มสักกี่ครั้ง ก็ยังมีพลังของคนที่รักคุณ คอย support อยู่เสมอ
เพียงแค่ ทุกอย่างก็จะไม่เป็นปัญหา มันคือราคาของความตั้งใจ
ได้อยู่วงการวายก็เหมือนกับการได้นั่งรถไฟเหาะตลอดเวลา ทั้งสนุก ท้าทาย เร้าใจ
สองพันยี่สิบสอง วงการนี้ไปไกลกว่าแค่วาย ผู้หญิงก็มีโอกาสมากมาย และไม่จำเป็นต้องเป็นตัวร้ายเสมอไป
โลกของซีรีส์วายคือที่สุดแห่งวงการบันเทิง เชื่อมั่นในตัวเอง ข้ามขีดจำกัด ที่แห่งนี้จะทำให้คุณก้าวไปอีกขั้น ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ไปตลอดกาล